มึงอย่าว่าแต่คำตถาคตเลยนะนั่งอยู่ต่อหน้าตถาคตมันก็ตกนรก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันไม่รู้
ยังไง
ไม่รู้สึกตัวนี่แหละ นะ มีพุทธวจนะตอนหนึ่งบอกว่า บุคคลใดพร่ำบ่นแต่พุทธวจนะ แต่ไม่ทำตามพุทธวจนะก็เหมือนคน นะคอยรับจ้างเลี้ยงโคคอยนับแต่โคคนอื่นไม่ได้เป็นเจ้าของโค นะ มันหมายความว่ายังไงล่ะ ก็รู้แต่ไม่ทำอ่ะ เหมือนมึงฟังเพลงเนี่ย ฟังเพลงนอนฟังเพลงอยู่10 ปีถ้ามึงไม่ฝึกร้องเพลงมึงจะเป็นนักร้องไหมอ่ะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทีแรกเนี่ย ยังไม่มีศีลสักตัวยังไม่บัญญัติอะไรเลยชื่อธรรมะก็ยังไม่มี ท่านถึงนั่งงงอยู่7 สัปดาห์นั่นนะ อัศจรรย์จริงหนอเนี่ยความไม่ปรุงแต่ง นะ อย่าลืมว่าที่พระพุทธเจ้าว่าตรัสรู้เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะใช่ไหมแต่ที่เรียกว่าพุทธะเนี่ยหมายถึงท่านตรัสรู้ก่อนคือด้วยพระองค์เองค้นพบคนแรก แต่สาวกในตรัสรู้เพราะไปฟังคำสอนแล้วก็ตรัสรู้ตาม มันจะต่างกันตรงไหนอ่ะ ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นราชาแห่งธรรมคือท่านเป็นตรัสรู้เป็นธรรมราชาที่จริงก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเหมือนกัน มันจะต่างกันตรงไหน มันจะผิดตรงไหนอ่ะ กูเนี่ยนะ เรียนมาเยอะมาก นะรู้เยอะมากไม่เคยสงบเลย ไปอยู่ถ้ำไหนภูไหนก็โอ้โหมีแต่ความรู้นำหน้า โอ้ยครูบาอาจารย์คนนี้พูดอย่างนั้นนะ ทีเนี้ยมันไม่สงบแล้วทำยังไงล่ะ ฮะอดข้าวก็แล้วนะ ไปอยู่คนเดียว 2-3 ปีถ้ำไหนก็ไป ก็ไม่เคยสงบเพราะมันไม่รู้หลัก เราก็มานั่งพิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ย จนผอมอ่ะ นะเฮ้ยทำไมมัน พอมาเห็นผู้หญิงมันก็ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่ ลงจากเขามา เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่รู้มันรู้ทำแต่มันเข้าไม่ถึงทำไง เข้าไม่ถึงใจตัวเองไง ถ้าหยุดคิดไม่ได้เนี่ยไม่มีทางสงบหรอก เอาสิ มึงไปอยู่วันไหนมึงก็ทุกข์อยู่วันนั้นแหละ เอาสิ เชื่อไหมการเกิดในภาษาธรรมะเนี่ย นะ ตัณหาเกิดตัณหาใช่ไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาแล้วอุปาทานใช่ไหมการเกิดนี่มันเกิดที่หลังนะไม่ได้เกิดก่อน การเกิดตัวเราเนี่ย แล้วค่อยเกิด ภพเกิดชรามรณะจริงไหม เพราะฉะนั้นตัวอุปาทานเนี่ย นะ ตัวเชื่อมต่อตัวไปยึดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นการปรุงนี่แหละคืออุปาทาน ถ้าไม่ปรุงมึงก็ไม่ยึดอ่ะ มึงก็ไม่เกิด เห็นเกิดดับไม่ใช่เห็นอะไรนะเห็นความคิดนี่แหละเกิดดับ นะ นั่นแหละคือวางที่แท้จริงถ้าไปปรุงต่อมันจะไปวางได้ยังไงอ่ะ
การวางก็ต้องมีสติ
ใช่มีสติตัวรู้ตัวปัญญาคือตัวรู้ รู้สึกตัวสัมปชัญญะนี่แหละคือตัววิปัสสนา มีสติตัวเดียวนี่จบเลย